สวัสดีครับ สวัสดีตอนเจ้า นี่ก็ เกือบเจ็ดโมงแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มัน แจ้งช้านะ ทุกวันนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ยังมีหมอกอยู่เลย นะครับไป มันจะขวายนะครับเราต้องไป ทำธุระอยู่นะครับ พอหลังแรกนะครับใส่นี่ หลังแรกตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมีน้ำหน่อย โอ้โหไม่ต้องรุ่นเลยครับหลังแรกแหกมาทำแล้ว หลังแรกแหกมาทำแล้ว มาหลังแรกแหกมาทำแล้วครับ นี่นี่นี่ครับนี่หินน้ำดู โอ้ใหญ่ครับใหญ่ นี่โอ้โหโดนตำเนิดคืนนะครับนี่นะแข็งกกแข็งจด โอ้ นี่ โอ้ได้แล้วครับมามามาขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ไปกันต่อครับ เจ้านี่ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม คืน ได้ไปสองแต้ม สองจุด เจ้านี่มาแล้วหนึ่ง นี่จุดที่สอง นี่จุดที่สอง จุดที่สองเข้าไปลึกๆตรงไหน เป็นจะได้พองหามาหันเลย มาหันมาหัน โอ้แต่สายตึงครับ สายตึง โอ้ โอ้สายตึง ดึงมามา เดี๋ยวนะครับเนี่ย สายตึงดึงมามาเปิดไฟ เออต้องเปิดไฟลืมไปเอาไฟมาตัวเอง สายตึงดึงมามา อยู่ทางไหน โอ้ โดนครับโดน นี่ครับโดนนี่ มาแล้วครับตัวที่สอง โดนจนได้นี่เหรอ นี่ครับนี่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 โอ้เจ้านี่สองแต้มแล้วครับ สองแต้มเห็นเลยครับเจ้านี่โห ใหญ่ครับนี่ ดู ใหญ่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  มาแล้วครับสองหลังสองแต้ม มัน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  เมื่อคืนมันไม่เอา มันเอาแบบเจ้านี่ครับ มันออกดึกหน่อยเนาะ แข็งมันหน่อยนะ โอ้ ใหญ่อยู่นะครับในนี้นะครับ ผมอยากเก็บก่อนเนอะ เก็บก่อนเก็บก่อน เจ้านี้ได้มาสองตัว รวมทั้งคืนนำสองตัวเป็นสี่ตัว สี่แต้มนะครับสำหรับหมายนี้ ตัวก็ พอได้ครับ เกือบโล ครับผม ขอบคุณครับ